จำไม่ได้ค่ะ
อ้าว ตอนนี้แม่ลีน่าจังทำอะไร
เอ๊ะ
ตอนนี้แม่ลีน่าจังทำอะไรอยู่คะ
กินขนมหม้อแกง
ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอคะ
ไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก เพจข่าวโหด
ขอแป๊บนะคะขอดูก่อนดูอะไรตัวไหม
เพจข่าวโหดนะไม่ได้ TikTok นะ เฟซบุ๊กอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนะคะอย่าเพิ่งวางค่ะ กินกับกินกับอะไรคะ
หม้อแกง
กินข้าวกับอะไรคะ
ขนมหม้อแกงขนมหม้อแกง
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอทำไมไม่
ค่ะ
ทำไมถึงไม่อร่อยคะ
ลูกชายซื้อมาให้ มันของค้าง
อ๋อกี่บาทซื้อมากี่บาท
ครับ ไม่รู้ให้ได้มาฟรี มันของค้างอ่ะไม่อร่อย
อ๋อค่ะ
ของค้างหลายวันแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ของมันไม่สด
แม่ลีน่าจังชอบกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดจัดรสจัดจัดไหม
ใช่
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไม่อร่อยเลยอ่ะ ทำไมไม่เห็นไลฟ์สดอีกคะ
ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดไม่ต้องสี่ห้ารอบมันถูกปิดบังการมองเห็น
ไม่เห็นเลยค่ะ
มันไม่เตือน มันกล้อง
ควาย TikTok ก็ TikTok อีเหี้ย
มันจะให้เราซื้อโฆษณาไง
ซื้อของ
เราไม่มีเงินซื้อโฆษณาไง
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้ พี่ขายอะไรไหมคะ
ยังเลยเนี่ยกำลังกินหม้อแกงอยู่เนี่ย
ทำไมเออแม่แม่ตีน่าจังถึงแม่ขายเครื่องคะ
เครื่องสำอางเลิกขายแล้วอายุเยอะแล้ว
อุ้ย ขายได้นะคะเหลือพวกหนู
เราอายุเยอะรีวิวแล้วคนเขาไม่เชื่อ
เชื่อแน่นอนค่ะ ไปประกาศมากค่ะ
เนี่ยกินอยู่
ตัวจริงแม่ น่ารักมาก
ขอบคุณมากค่ะเคยเจอเหรอ
ไม่เอาเอง
เจอที่ไหน
เออเคยค่ะเคย จำไม่ได้ค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
ไม่เอา ตอนนี้มีคนโทรมาสายนะคะในวันนี้
วันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะคนมันเบื่อแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวพวกไม่เผื่อเลยค่ะ
คนมันเบื่อแล้วมันก็แบบคุยก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็คุย คุยคุยแบบ มากมายก็ไม่ได้ TikTok มันบล็อก
อ๋อ
มันงี่เง่ามันบล็อกทุกอย่าง
ทำไมทำไม TikTok เป็นส้นตีนจังเลยค่ะ
เมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนน่ะคนดูมันน้อยเดี๋ยวนี้คนดูเยอะมันหยิ่งมันจองหอง
อ๋อค่ะ แม่ที่การรู้จักนิสัย
มัน มันกลั่นแกล้งเพื่อเราอะซื้อโฆษณาจากมันไง เขาเรียกยิง ad อะ
อ๋อค่ะ ตัวเลยค่ะ
มันเหี้ยเดี๋ยวนี้ จะเอาเงินทุกอย่าง
เดี๋ยวหนูไปซื้อค่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามี
นี่นี่เลิกเรียนหรือยังอ่ะ
เอิมใกล้เลิกแล้ว
เออ
ค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะจะต้องค่ะ
เรียนหนังสือเอาโทรศัพท์เข้าไปได้ใช่ไหมครูไม่ว่านะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อนุญาตเอามาแต่ว่าช่วงเรียนจะเด็ก เด็กเพื่อนหนูมันก็แอบเล่นค่ะ
เออ แต่ครูไม่ได้ยึดนะแค่บอกให้ปิดมือถือ
ค่ะ ไม่ยึดค่ะ
อืม
ให้ผู้ผู้ปกครองมาไถเอา ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เด็กทุกคนมีมือถือหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบอยู่โรงเรียนก็เหงาก็เลยแบบอยากจะเล่นเนาะ
ใช่ค่ะอยากจะพูดกับแม่ลีน่า ก็เลยโทรไปหาค่ะก็หนูกับ
เลยได้โทรสะใจเลย
ครูคะสวัสดีค่ะ
นางนางโทรต่อหน้าครูนางไม่กลัวเลยนะเนี่ย
ค่ะ
โทรโทรต่อหน้าครูครูไม่ว่าเหรอ
ไม่ค่ะ
อืม ครูสมัยนี้ต้องใจดีนะ
ผู้ติดตามก็รู้จักกันค่ะ หนูถามครูแล้วครูบอกว่ารู้จักอยู่คนดังมากและน่ารักมาก
อ่า ครูใจดีนะสมัยนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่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 เหมือนสมัยก่อน
สมัยก่อนเป็นยังไงคะ
ดูอเซตีใช้ไม้ ตีก้น แล้วแม่ลีน่าลอกลอกลอกเลขเพื่อนน่ะ
ดุจัง อ๋อ
โดนเคาะหัวเลยอ่ะเกกบาลเลย
สมัยนี้ให้เล่นโทรศัพท์ค่ะ สอนดีด้วย สมัยนี้น่ารักมาก
สมัยก่อน ครูจะใช้เราไปขัดส้วม เช็ดทำเวรเนี่ยเขาเรียกเข้าเวรเนี่ย
อ๋อค่ะสมัยนี้มีมีเทคโนโลยีค่ะขยะเองได้
อ๋อ เขาให้เราไปขัดส้วมห้องน้ำให้เราเช็ดห้องเอ่อห้องเรียนน่ะต้องเป็นทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเข้าเวรไงผัดกันทำ
อ๋อค่ะ
อืม
เหนื่อยไหมคะ
ฮะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยเซ่แล้วก็โดนครูตีด้วย
แค่แค่แบบสามแค่นี้
ครูเขตกบาลไงไปลอกเลขบ้านลอกเลขของเพื่อนน่ะ แล้วเขาเห็นน่ะเขาเขาเคาะหัวเลยเขกกบาลเลย
เจ็บไหมคะ
เจ็บเศษเขกแรงเลยอ่ะ เขาเขกหัวแรงเจ็บเลยอายเขาด้วยอ่ะ
หนูไม่อายนะคะถ้าหัวก็หนูตบหัวมันค่ะ
แล้วโดนครูตีไม่อายได้ไงอายสิ จำไปตลอดชีวิตเลยเนี่ย
อาย
ขนาดนี้อายุหกสิบหกแล้วนะยังจำได้เลยโดนครู เคกอย่างนี้อืม
ทำไมอายุเยอะก็ยังสวยอยู่คะ
ฮะ
ทำไมอายุเยอะแต่ว่ายังสวยอยู่คะ
อ๋อก็กินไง
โอ้กินอะไรคะ
เครื่องดื่มที่แม่ขายไง
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูจะไปตัดผักให้
เครื่องดื่มสุขภาพที่แม่ขายไง
มาก ช่วยมากๆ
มันช่วยในการขับถ่ายไง
คนแก่ข้างบ้านชอบปากดีชอบสมสมหู
รักนะรักนะ
ชอบที่ พ่อน้องพ่อด่าชื่อพ่อชื่อแม่หนูมันต้องทำยังไงคะ
ก็แจ้งความจับเขาสิ
โอ้โอเคค่ะจะดักห้อง
<laughs> โอเคนะรักนะรักนะ
ค่ะรักกัน
<coughs> นี่แต่ละวุฒิ ฤทธิอักษรแซก เขาบอกสวัสดีครับแม่ลีน่ามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงสาธุ พรใดที่หนูแซกให้แม่มาขอให้กลับไปยังแซกเป็น พันเท่าทวีคูณนะลูก ตั้งแต่กลับจากเชียงใหม่เชียงรายอ่ะไม่ค่อยสบาย มันมีน้ำมูก แล้วก็คนมีน้ำมูกคนไอสูงอายุอย่างฉันเนี่ยต้องสั่งออกมา ถ้าไม่สั่งมันไปอุดตันตรง หลอดลม มันจะทำให้เราหายใจไม่ได้แล้วเราเสียชีวิต จำไอ้ คนนั้นน่ะอะไรอ่ะ เขาเคยลงสมัครผู้ว่ากทม เป็นทหารน่ะ เขาเป็นผู้มีอิทธิพลน่ะ จำชื่อไม่ได้ เขาอะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เมตตาเต็มชำนาญ จำเมตตาเต็มชำนาญได้ไหม แล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เสร็จแล้วเนี่ย มีน้ำมูกแต่ว่าไม่สั่งออกไง น้ำมูกกับเสลดที่คอไม่สั่งออกไง แล้วมันไปอุดตันตรง ตรงหลอดลมเพราะเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาขยับร่างกายไม่ได้ไง แล้วก็ไม่สั่งออกน้ำมูกกับเสลดเนี่ยไปอุดตรงหลอดลมอ่ะ ตายเลย สิบเอ็ดเมตตาเต็มชำนาญธารวุฒิฤทธิอักษร เขาตายเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แม่หดหู่ใจมากเลย ที่สมุทรสาคร คนไทยอะไปดูหมอลำอะ แล้วเดินผ่านเข้าไปในซอยที่พม่ามันปิดซอยเพื่อจะจัดงานวันเกิด แล้วโดนลุมกระทืบอ่ะ ยี่สิบกว่าคนลุมกระทืบ อันนี้เป็นสิ่งที่แม่ห่วง ถึงแม่พูดเรื่องนี้มาเนี่ย เป็นปีแล้วเนาะ แต่ว่า ผู้มี อำนาจในบ้านเมืองไม่สนใจ ไม่สนใจที่จะแก้ปัญหาเลยว่า จะทำอย่างไร ปีใหม่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องห่วงมากที่สุดอะธราวุฒิฤทธิอักษร คือแรงงานต่างด้าวคนต่างด้าว ที่เข้ามาแย่งคนไทยทำมาหากิน แล้วก็แบบตั้งตนเป็นใหญ่ เป็นอันธพาลเป็นนักเลง แล้วก็ทำร้ายคนไทย นี่มาดูห้างที่แม่อยู่เนี่ย เสาร์อาทิตย์นี่เด็กๆนี่ลูกพม่าทั้งนั้นเลย เล่นอยู่ในห้างเนี่ยเป็นพันคนเลยนะ เล่นอยู่ตรงบันไดเนี่ยเราเดินไม่ได้เลยนะ เดินไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็มาดูแผงลอยหน้าบ้านแม่ไปจนถึงปากซอยเลยนะที่ว่าจะขึ้นรถขึ้นป้ายรถเมล์หน้าอินทา ทั้งสองฝั่งทั้งใบหยกหนึ่งใบหยกสอง ห้าร้อยกว่าแผงพม่าทั้งมันเลย ผิดกฎหมายหมดเลย แต่ตำรวจบ้านเมืองไม่จัดการไม่สนใจ ไม่จัดการไม่สนใจ แล้วคนไทยมันไม่มีที่ทำกินไง แล้วคนตกงานก็เยอะ บริษัท ต่างๆก็ปิดตัวเองอ่ะ คนไทยมันโดนพวกนี้มันแย่งค้าขายหมดไง แล้วก็ห่วงเรื่อง เอ็ม วี พี ซี ซึ่งเป็นโรคติดต่อ ตอนนี้ที่จีนน่ะระบาดหนักเลย เป็นล้านคนเลยนะ คือไปออกันที่โรงพยาบาลจนแน่นจนหมอเขาไล่กลับบ้านหมดเลย มันเยอะจนเขาตรวจไม่ไหว ตอนนี้มันระบาดเข้ามาเนี่ย น่ากลัวมาก อาการเนี่ยจะเหมือนที่แม่เป็นอยู่เนี่ยคือมีน้ำมูก ไอแต่ว่า ตอนกลางวันอย่างเงี้ยแม่ไม่ค่อยไอแต่ตอนนอนอ่ะไอหน้าดูเลย นี่ธราวุฒิฤทธิอักษรบอกรับทราบครับ จะหารือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ครับนี่ธราวุฒิฤทธิอักษร ต้องยกย่องให้ เป็นผู้สื่อข่าว ที่มีจุดยืนและมีอุดมการณ์ที่น่ายกย่องที่สุดก็ได้รับรางวัลตั้งเยอะแยะนะ จาก ท่านประธานเออท่านองคมนตรีองคมนตรี ก็รางวัลนะแม่จำไม่ได้นั่นน่ะ ธราวุฒิฤทธิอักษร ได้รับรางวัลจากท่านองคมนตรี มอบให้ เป็นผู้สื่อข่าวมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วจะยี่สิบปีแล้วธราวุฒิฤทธิอักษร เป็นทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่รายงานข่าว จริงจังเลยอ่ะ มีอุดมการณ์มีจุดยืน ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองมาเยอะธราวุฒิฤทธิอักษร ตอนนี้อยู่ท็อปนิวไง เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ท็อปนิว นี่ไง เรียวอารักษ์บอกว่าจีนก็มาเปิดร้านมาร่าเต็มเลยค่ะเราเห็นแล้วเราสะเทือนใจ อย่างร้านไม่สวย ฉันไปถึงเชียงใหม่ไปถึงเชียงรายมีร้านมันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ชาวบ้านคนจนไง จะขายน้ำผลไม้ปั่นจะขาย น้ำอะไรเนี่ยมันก็ขายยากอ่ะเพราะมันโดนไอ้พวกนี้มันแย่งไปหมดอ่ะ โดนมันแย่งไปหมดอ่ะมันมีอยู่ทุกแห่งเลยอ่ะทุกจังหวัดเลย เออแม่ไปถึงเชียงรายก็ยังเจอร้านของมันเลย ก็รู้สึกเศร้าใจอ่ะ เศร้าใจว่า รัฐบาลผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องทั้งหมด ทำไมไม่จัดการปราบปราม จะปล่อยให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟโดยพวกนี้เนี่ย ถ้ามัน กำเริบเสบสาร แข็งแข็งข้อขึ้นมาภาษาชาวบ้านเรียกว่าแข็งข้อ แล้วก็มาทำร้ายคนไทย ไม่ให้เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจกับทหารเอาไม่อยู่นะ เพราะพวกมันตอนนี้อยู่ในไทยยี่สิบล้านคนนะ ตำรวจทหารเอาไม่อยู่เพราะตำรวจทหารมีแค่หนึ่ง หนึ่งล้านคนเนี่ย แล้วพวกมันเห็นไหมอ่ะ มันฝึกอาวุธมามันเชี่ยวชาญอ่ะและแต่ละคนน่ะน่ากลัวทั้งนั้นเลย มันเดินมันไม่หลบนะเมื่อวานนี้แม่จะ เดินไปขึ้นรถนะอีพม่าผู้หญิงในห้างเนี่ยมันเดินอย่างเงี้ยมันไม่หลบด้วย มันยืนอย่างเงี้ย ไม่หลบเรานะ เราจะเดินขึ้นบันไดไงมันไม่หลบวะ มันยืนอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้พวกมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วถ้าเราเดินผ่านคนเดียวอ่ะ พูดวันนั้นฉันไปสน.พญาไทแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนตรงกลางเพื่อจะเดินมาร้านตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงอ่ะ พอดี ตำรวจให้ไปสอบปากคำเพิ่มหรือไงเนี่ย แล้วฉันกลับมาคนเดียว เดินผ่านร้านที่ขายกระเป๋าหัวมุมตรงบันไดเลื่อน มันด่าฉันว่าอีดอกผู้ชาย แต่ฉันทำไปไม่รู้ไม่ชี้ทำไปไม่ได้ยินนะ พม่า พยายามทำเป็นไม่รู้ว่าเออมันมันด่าเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วเดินเดินหนีมาเนี่ยมาที่บ้านเรา เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเหี้ยแบบนี้เลย มันเหี้ยแบบนี้เลยแล้วก็ต้องว่าไอ้เจ้าของห้างแถวบ้านฉันนี่แหละ ที่มันเห็นแก่ได้เห็นเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว คือรวยเป็นแสนล้านเลยนะ แต่ว่ามาตั้งแผงลอยเพิ่มไง เพิ่มอีกสองร้อยแผงให้พวกพม่าที่หลบหนีเข้าเมืองเนี่ย มาขายโดยผิดกฎหมาย อันนี้ถ้าพูดตาม หลักกฎหมายนี่นะ รัฐบาลต้องดำเนินการเอาเจ้าของห้างเนี่ยเอามันเข้าคุกด้วยเนี่ย เอาเจ้าของห้างเข้าคุกด้วย นี่พูดถึงไอ้แดนเนรมิตนะ เมื่อก่อนมันมาเปิดปีที่แล้วไงเปิด จอร์จแฟร์แดนเนรมิตเนี่ย ที่เป็นไวรัลแล้วคนไปถ่ายกับปราสาท โอ้คนไปเต็มเลยรถติดแถวพหลโยธินนั่นน่ะ หอวังอ่ะเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะยาวเป็นสิบกิโลเลย ฉันก็ไปเว้ย มันไม่ให้รถฉันเข้าเว้ย แต่รถคนอื่นเข้าแต่ของฉันมันไม่ให้เข้าฉันได้เปิดกระจกมาว่ามัน บอกว่าอ่ะ ทำไมคนอื่นเข้าได้ไม่ให้ฉันเข้ามันบอกให้ไปวนใหม่มาวนใหม่สามชั่วโมงก็ยังไม่ถึงเธอรู้ป่ะรถติดเป็นสิบกิโล ฉันเลยมาบ้านมาไลฟ์สดสาปแช่งมันว่าขอให้มันเจ๊ง เมื่อวานไปตกใจเลย แดนเนรมิต เก่าตรงข้ามหอวังข้างกองปราบปรามเจ๊งค่ะ ไปถึงตกใจเขาบอกว่า ไอ้เจ้าของที่อ่ะมันให้ขาย จู่ๆเมื่อวานวันที่สี่อ่ะ เมื่อวานนี้มันวันที่ห้าใช่ไหม วันที่สี่อ่ะ มันก็มาบอกผู้ค้าเลยบอกว่าไม่ต้องมาขายละ เลยเมื่อวานนี้วันที่ห้าไม่มีคนมาขายสักคนเลยปิดไฟมืดเลย เจ๊งเรียบร้อย ขนาดเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ ตลาดรถไฟแดนเนรมิตก็ยังเจ๊งตอนแรกมันใช้จอร์ดไงแล้วเขาบอกจอร์ดเนี่ยมันจะซวยมันจอดมันก็เลยเปลี่ยนเป็นตลาดนัดรถไฟเพราะว่ามันประสบความสำเร็จจากตลาดนัดรถไฟตรงรัชดาไง แต่ว่าพอมีคนมา เอาเช่า มีช่วงหนึ่งอ่ะเขาไม่ให้ขายเลยไงสัญญาหมดแล้วคนมาเอาใหม่ แล้วตั้งชื่อเป็นดิวันรัชดาก็เจ๊ง ร้านค้าเจ๊งหมดเลย สมชายตั้งแต่หัวจดเท้าบอกแม่คะ ขอข่าว สถานการณ์ว้าแดงหน่อยค่ะ ก็ยังไม่มีการลบอะไรนะคะ ทางเรานิ่งไง เพราะทางเรานิ่งทางมันก็ยังไม่ได้มีโต้ตอบอะไรเพราะว่ามันก็ยังลุกล้ำเข้ามาแหละเราก็นิ่งเราก็แบบว่าไม่ได้จัดการอะไรมันเนี่ย ก็ทางทหารผู้ใหญ่ก็บอกว่า ไอ้ไอ้คันจะดำเนินการกับพวกนี้ ใจร้อนน่ะมันได้ ใจร้อนน่ะแต่ว่า ยิงไปอ่ะเรามีอาวุธอะเราชนะมันอยู่แล้วแต่ว่าความสูญเสียมันเยอะไง ก็วันนั้นน่ะฉันไปที่นั่นเว้ย ฉันไปเชียงรายใช่ไหม ฉันไปตลาดสายลมจอยใช่ไหม ฉันจะไปสกายวอล์กกระจกอะที่ว่าเดินขึ้นไปแล้วอะ จะเห็นทั้งท่าขี้เหล็กคือพม่าลาวแล้วก็ประเทศไทย มันตั้งอยู่ตรงสายลมจอยสกายวอล์กกระจกเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว แต่ฉันไปแล้วฉันไม่กล้าลงจากรถเลยฉันกลัว เพราะพม่าเป็นหมื่นเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ มันต้องพาเดินผ่านตรงสายลมจอยขึ้นไปอ่ะ หนึ่งกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวมันทำลายฉันสองกลัวอะไรรู้ป่ะ กลัวอหิวาตกโรค เพราะว่าตอนนี้ที่พม่ามันระบาดหนัก อหิวาตกโรคอ่ะ ติดเป็นแสนตายเป็นหมื่น แล้วมันก็ลักลอบเข้ามาที่ไทย เข้ามาอะไรรู้ไหม เข้ามารักษาในโรงพยาบาลของเราไง แล้วก็หนีเข้ามาอยู่ไทยอ่ะแล้วมันจะเอาเชื้ออหิวาตกโรคเนี่ย มาติดพระฮูเขาประกาศแล้วว่าเป็นโรคที่ต้อง เฝ้าระวังเลยอ่ะ ฉันไม่กล้าลงไปเลยนะฉันปิดกระจกรถเปิดกระจกรถยังไม่กล้าเลย กลับเลย ไปที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนเชียงรายนะ ก็พม่าทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันก็ไม่กล้าลงไปในถ้ำนะฉันกลัวติดเชื้ออหิวาตกโรคเพราะว่า ในถ้ำขุนน้ำนางนอนเนี่ยสมัยก่อนที่ว่าไอเด็ก ทีมหมูป่าที่ว่ามันไปเข้าไปจัดวันเกิดในนั้นแล้วก็ ทำเป็นเรื่องใหญ่โตไประดับโลกเลยเนี่ย ถ้ำนั้นคือถ้ำที่พวกพม่ามันขนยาเสพติดแล้วผ่านถ้ำนั้นเข้ามาในไทย ขนผ่านถ้ำนั้นเพราะมันทะลุไปพม่าได้ไง ฉันไม่กล้าเข้าไปหรอกฉันกลัวติดเชื้อโรคเพราะว่า ฉันแค่แค่ไปถ่ายหน้าถ้ำให้ดู เขาไม่ให้เอารถขึ้นไปเพราะคนมันเยอะมีสองแถวมารับนะ แล้วก็คนที่ตรงตู้ที่เราต้อง จุดที่สองแถวขึ้นน่ะที่คนขึ้นสองแถวอ่ะ เขาถามบอกว่าแม่จะเอาเอาเอาไม่ต้องไปกับเขาหรอกแม่ไปคันเดียวเลย แม่บอกเท่าไหร่เขาบอกว่าสองคนสี่สิบบาทแม่ให้ไปสองร้อย ให้ไปสองร้อยแล้วคนขับเขาก็ดีแล้วคนที่ตู้เขาก็ดีเขาก็ประสานวอบอกว่าเอารถไปรับลีน่าจังกลับ แต่คนที่ขับขึ้นไปเราบอกเขาเลยว่าพี่ฉันถ่ายแค่ห้านาทีฉันกลับเลย ฉันอยู่นานไม่ได้ฉันไปหลายที่ แล้วเขาก็เลย <coughs> ฉันให้ติปคนขับไปร้อยหนึ่งน่ารักมาก น่ารักมาก แล้วฉันก็ไปที่ไร่ท่านววชิระเมธีไร่ชินตะวันโอ้โห อยู่ในต้องยอมรับว่าท่านวเก่งจริงๆ ท่านเก่งจริงๆอ่ะ ท่านอายุจะสี่สิบอ่ะท่านสามารถทำป่าตรงนั้นน่ะสะอาดไม่มีขยะเลยนุ่มรื่น จากป่าทำให้มันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอ่ะแล้วฉันไปถึงฉันตกใจแล้วไปถึงนั้นห้าโมงกว่า ตอนเย็นน่ะ เห็นคนใส่ชุดขาวเกือบห้าร้อยคนน่ะเดินจงกรมกับท่าน ในบริเวณไร่ชินตะวันเลย เราไปดูถึงความสมถะ แล้วแล้วก็พอท่านทำกิจกรรมเสร็จท่านก็มาบอกว่าโยมแม่ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเลี้ยงกาแฟโยมแม่ ก็พาโยมแม่ไปที่ร้านตรงนั้นน่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายเพราะตากล้องวิ่งไปเอารถอยู่ไง เออ แล้วก็เราบอกเราไม่กินกาแฟท่านก็เอาแบบบัฟเฟิล วัฟเฟิลน่ะมาให้สี่อันอร่อยมากวัฟเฟิลของท่านอร่อยมากสดสดร้อนๆเลยเขาทำใหม่ๆเลย แล้วชาหอมมากเพราะเราไม่กินกาแฟ แล้วท่านก็เอานี้มาให้เนี่ยให้หนังสือเล่มนี้ เนี่ย หนังสืออันนี้ให้แม่ อ่ะอ่ะมา เปิดไฟแล้วมันตีกลับไง
วันวันนี้มีงานอะไร
ไม่มีแต่ลูกรัก เนี่ยแล้วท่านก็ให้อันนี้แม่ ให้อันนี้แม่นะ บอกว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วท่านจะเอาน้ำใส่ในเนี้ย บอกว่าเก็บความร้อนได้ให้แม่กินละ ระหว่างทางที่จะมาเชียงใหม่เพราะเราจะมาเขาดาวที่เชียงใหม่ ท่านน่ารักมากท่านววชิระมตีพระอาจารย์ววชิระมตี เป็นพระที่เก่ง เก่งมากอันนี้ แม่ส่งเคอรี่ แล้วก็ตีกลับ อีอีเหี้ยเนี่ยอีที่เราสั่งของใน ติ๊กต็อก ไง แล้วมันให้ชื่อที่อยู่เป็นภาษาจีนแล้วเบอร์โทรมันเนี่ย ในเนี้ยแปดตัวนะ แปดตัว แล้วมีบวกหกหกและอีเคอรี่มันบอกมันส่งไม่ได้เพราะว่าเลขไม่ครบ สิบตัว เนี่ย แล้วเราก็มาหาหาในหกหก หาในหกหกเนี่ย หกหก ในไอ้ Google เนี่ยเขาบอกว่ามันเท่ากับศูนย์สองไงแล้วไม่ก็เท่ากับศูนย์แปดเนี่ย เราก็เลยลองโทรไป มีคนรับมันบอกไม่ใช่ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองไม่ติด เนี่ยอันเนี้ยที่แม่ ที่แม่เนี่ยซื้อไอ้นี่ไง power bank ไงมันเหี้ยมากเลยนะใน TikTok คุณผู้ชมอย่าไปซื้อนะ ดูความเหี้ยของมันน่ะ ให้เราส่งของไปแต่ที่อยู่มันน่ะกับเบอร์โทรมันน่ะให้มาไม่ครบอ่ะดูความเหี้ยของมัน แล้วเราร้อง TikTok ไปแล้วเนี่ย power bank เนี่ย ซื้อมามันหลอกมันโฆษณาบอกว่าเก้าแสนมิลลิแอม พอซื้อมาเนี่ยมันชาร์จไม่ได้คุณผู้ชม มันเหี้ยโดนมันหลอกเนี่ย เร็วที่สุดปรากฏว่าไอ้เนี่ยเป็นพวกจีน คนจีนมันเหี้ยขายของใน TikTok นะ แต่ว่าเราเราส่งเงินให้ใครรู้ป่ะเก็บปลายทางจ่ายเงินคนแฟดแฟดอ่ะ Flash Express อ่ะเก็บตังค์แต่แม่งเหี้ยไอ้คนที่มาส่งของฉันบอกเนี่ยฉันจ่ายตังค์กับแกไงฉันจะเอาเงินคืนฉันไม่เอาของ ฉันส่งของไปแล้วตีกลับมันวิ่งออกจากร้านไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย วิ่งออกจากร้านไปเลยอ่ะบอกโอ้ยผมยุ่งแล้ววิ่งออกไปเลยบอกมึงบอกกูสิว่ากูจะติดต่อใครได้ ใครมีความรู้บ้างเนี่ยเนี่ยอันนี้อย่าไปซื้อนะคะโดนมันหลอกค่ะคุณผู้ชมเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทบอกว่าเก้าแสนมิลลิแอมแต่ของมาไม่มีมอกอะไรเลย เนี่ยตรงนี้ก็มีแค่เนี้ย เนี่ยคุณผู้ชมดูความเหี้ยของมัน ไม่ดีเลยเฮงซวยที่สุดโดยมันหลอกเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาท มันลงละเก้าแสนมิลลิแอมชาร์จเร็ว แต่ดูตรงนี้แต่หน้าจอเหี้ยอะไรไม่มีเลยข้างหลังนี่ไม่มีอะไรเลย เนี่ยโดนมันหลอก และเร็วที่สุดค่ะคุณผู้ชม เร็วที่สุด เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมีแค่เนี้ย power bank เนี่ย เร็วที่สุดอย่าไปซื้อนะแม่โดนมันหลอกเนี่ย โดนมันหลอกเนี่ยมันเหี้ยใน TikTok ต้องไปแจ้งความเอามันเข้าคุกฉ้อโกงประชาชน <coughs> แล้ววันนั้นมันมีโทรมานะ มันโทรมานะคุณผู้ชม เบอร์ศูนย์สองที่โทรมานะ แล้วเราโทรกลับนะไม่รับ แบบว่าเป็นแบบโทรได้อย่างเดียวโทรกลับไม่ได้อะ ดูความเหี้ยของมันเนี่ยสิบแปดมงกุฎ สิบแปดมงกุฎชัดๆเดี๋ยวจะให้ดูแล้วทำให้ฉันไปส่งเคอรี่น่ะกูเสียค่าส่งเนี่ยร้อยกว่าบาทเนี่ย เสียค่าส่งไปร้อยกว่าบาทอ่ะคุณผู้ชม นี่มันเหี้ยจริงๆอ่ะ เหี้ยจริงๆ อย่าซื้อเป็นอันขาดเนี่ยแม่โดนหลอกเนี่ย ใน TikTok เนี่ยมันเหี้ยสิบแปดมงกุฎเยอะ เนี่ยเบอร์นี้นะ เนี่ยคุณผู้ชมศูนย์สองนะ เนี่ยศูนย์สอง ห้าหกหกศูนย์สองสองหนึ่งโทรไปนะไม่มีคนรับ เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม เหี้ยจริงๆเลยแล้วฉันจะติดต่อใครได้ คุณผู้ชมมีประสบการณ์ไหม ฉันจะขอเงินคืนไง เนี่ยแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วนะแล้วโทรไปนะไม่มีคนรับ เนี่ยเบอร์นี้นะศูนย์สองห้าหกหกศูนย์สองสองหนึ่งจะโทรดูนะ ศูนย์สองห้าหกหกศูนย์สองสองหนึ่ง เนี่ย คุณผู้ชม
The person you are trying to reach is not available. Please leave a message.
อีเหี้ย มึงอะโกหกตอแหลกูจะแจ้งความเอาพวกมึงเข้าคุกแน่ไอสัตว์ มึงให้ที่อยู่กูกูส่งไปเขาก็ตีกลับเคอรี่เขาบอกว่าที่อยู่มึงอะส่งไม่ได้เพราะว่ามึงเป็นภาษาจีนเขาอ่านไม่ออกแล้วเบอร์โทรที่มึงให้มามันก็โทรแล้วไม่ติดไม่มีคนรับแล้วจะส่งของยังไงอีสัตว์ ทำไมพวกมึงเลวอย่างนี้ ฉ้อโกงประชาชนอีสัตว์มาหลอกลวงคน
Your message has been saved.
ไทย
You may hang up now.
เนี่ยเมื่อกี้มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม มันบอกให้เราบันทึกเทปใช่ไหม มันพูดเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันได้บันทึกหรือเปล่าวะกูก็ไม่รู้เรื่องแหละ คุณผู้ชมว่ามันบันทึกหรือเปล่าเมื่อกี้ที่ฉันด่ามันนะ